นี่ค่ะทุกคน นี่น่องไก่เน้นๆเลย แล้วก็มี ตับไก่เสียดายไม่มีตีนไก่นะคะ ไม่มีตีนไก่ ไม่เป็นไรค่ะ กินไปก่อนนะคะ ให้หายอยากเนาะ มีแรงจะได้แบบทำงานพรุ่งนี้นะคะ เนี่ยดูสิทุกคนชุด ชุดทำงานยังไม่ได้เปลี่ยนเลยนี่ ชุดสครับนะคะ เลิกงานจากสปามานุ้ยก็แบบ แกงไก่เลยอะทุกคนด้วยความที่แบบเห็นโซเชียลมีเดียแล้วก็ อยากกินนะคะ อืมน่ากินมากทุกคนดูสิ ไม่น่าเชื่อเลยว่าความอยากจะทำให้แบบ เกิดกิเลสนะคะทำกับข้าวนะคะ ประมาณ ชั่วโมงอะ่ะ เออ เตรียมนู่นเตรียมนี่นะคะ แล้วก็เนี่ยปกติจะเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนใช่ไหมเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จก็เอาผ้าเข้าเครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็ซักผ้าแล้วก็เปลี่ยนชุด บางทีก็จะอาบน้ำก่อน บางทีก็ไม่อาบน้ำแล้วก็กินข้าวนะคะทำกับข้าวแล้วก็กินข้าว แต่ส่วนใหญ่จะทำกับข้าวไว้ ตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนจะไปทำงาน แล้วก็เวลาเลิกงานมา ก็เอากับข้าวที่ทำในวันนั้นนะมาอุ่นกินในตอนเย็น แต่ว่าวันเนี้ย อยากกินมากทุกคนอยากกินไก่ อยากกินไก่ อยากกินตับไก่ ไม่มีตีนไก่นะทำเองดูดิหม้อแม่จูนอุ้ยสีสันได้อยู่นะนี่ ว่าไปว่าไปนะคะ ว่าไปเดี๋ยวจะหกซะก่อนเดี๋ยวจะไม่ได้กินนะคะ นี่ นี่สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกๆคนนุ้ยเดวิสค่ะ สวัสดีจากห้องครัวนะคะที่รัฐจอร์เจียที่อเมริกานะคะ เลิกงานมานะคะทำกับข้าวค่ะทุกคนโอ้โหด้วยความอยากกินมาก เดี๋ยวนุ้ยจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูแกงไก่ ด้วยความอยากกิน หม้อแม่จูนนะคะ เลื่อนไปทางไหนก่อนทาง Facebook นะคะ หรือว่า YouTube นุ้ยก็เจอหม้อแม่จูนค่ะ หม้อแม่จูนก็คือ แกงกะทิไก่นะคะ ที่ใส่ตีนไก่ ใส่เนื้อไก่ ใส่ตับไก่นะคะ ที่ คุณจูนนะคะ ภรรยาของคุณเปิ้ลนาคอนนะคะทำหม้อแม่จูนขายนะคะ แล้วก็เป็นกระแสมาแรงมากนะคะ นุ้ยก็อยากกินนะคะ เลิกงานมานุ้ยก็ทำแกง อย่างรวดเร็วนะคะทำแบบว่า ของเท่าที่มีที่อเมริกาแถวบ้านที่มีขายที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ นุ้ยก็แกงใส่ น่องไก่นะคะนี่ใส่น่องไก่นะคะ แล้วก็ใช้พริกแกงแดงของ ของแม่สีนะคะ แม่สี นี่นะคะ แล้วก็มีตับไก่ นี่มีตับไก่นะคะ ไม่มีตีนไก่นะคะ แถวบ้านพับบิดไม่มีตีนไก่ขายนะคะ ก็ไม่ได้ไปวอลมาร์ท นุ้ยก็เลย ได้มาเท่านี้นะคะ อืมกลืนน้ำลาย เดี๋ยวนุ้ยจะใส่เนี่ยนะคะ นี่ ใส่ ใบโหระพานะคะ นี่ใส่ไปเลย เลิกงานมาก็ตั้งแต่ ห้าโมงครึ่งอ่ะทุกคน กว่าจะได้เตรียมตัวทำเครื่องแกง ได้แกงก็ ตอนนี้ก็ทุ่มหนึ่งแล้วอะยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้ายังไม่ได้แบบว่าอาบน้ำเลยนะคะ นี่อยากกิน ด้วยความแบบอยากกินแบบหม้อแม่จูนอะก็มโนไว้ว่า เป็น แกงไก่ที่เราทำเองแล้วกันนะคะเนี่ยสีสันเป็นไงทุกคน อืม นี่นะคะ กดลงไปนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ อืม น่ากินมากอืม กดลงไปหน่อยนะคะ เดี๋ยวใบ โหระพามันจะดำนะ กดลงไป สีสันมันก็ได้อยู่นะ สีพริกแกงออกมาอยู่นะคะ เนี่ยทุกคน น่ากินเนาะ นี่กินกับผักนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวปิดไฟ อ่า ปิดไฟนะคะ นุ้ยก็จะทำกับข้าวไป แล้วก็ทำความสะอาดไปนะคะ ทำไปเก็บล้างไป เสร็จแล้วเนี่ยเวลาเรากิน ข้าวเสร็จใช่ไหมคะ กินขนมจีนอะไรเสร็จแล้วเนี่ย จะได้ไม่ต้องเหนื่อยล้างที่หลังนะคะ จะได้แบบว่าไม่ขี้เกียจเนาะ ก็ทำไป ล้างจานไป ทำความสะอาดไป แต่เมื่อกี้ต้มไก่ นี่นะคะ ต้มไก่ก่อนที่จะมาใส่แกงกะทิอ่ะ น้ำมันล้น แล้วก็แบบเปื้อนหมดเลยทุกคน เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องทำความสะอาดนะคะ นี่ทำสะอาดใหม่นะคะ โอเคทุกคน สีสันน่ากินมากเนี่ย ขอยกให้ดูอีกทีนึง นี่ หม้อแม่จูน นี่ น่ากินมากนะคะนี่ เดี๋ยวมันจะหกซะก่อนไหมล่ะ เดี๋ยวมันจะหกซะก่อน น่ากินมากทุกคน อยู่ที่อเมริกาก็ทำกินเองได้ค่ะนี่ พริกแกงแดงของแม่สีนะคะ น้ำลายไหลนะคะ เนื้อเนื้อเน้นๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกิน อาหารมื้อเย็นกันนะคะ ไว้เจอกันในนุ้ยใหม่ คลิปหน้านะ สวัสดีค่ะ